สนับสนุนโดย SJSK Games สวัสดีครับผมยักสุดรายการสังเวตชันนะผมมนที่ยูู่เกมเดวิลเมคายกับพาร์ทที่ห้าน,นะผมก็ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะผม เฮ้ <Huh? S 2> นิ้วกดอะไรผิดป่ะวันเนี้ทำไมคอนตินิวเลยอะ่ะเงือแป,ป๊บถ้าเกิดจำัดไปอะไรขอใครแล้วนะผมเพราะว่าสภาพร่างกายไม่ค่คอยพร้อมไหมโอเคอ, okay. อยู่ในเกมเลยนะผมเมื่อกี้อัพสกิลตั้งหน่อยไม่ได้อัพเลยปล่อยมันไปแล้วกัน ค the the ืออะไรวะเป็นเหมือนเป็นโรงงานที่ใช้สร้างปีศาจหรือเปล่าพวกมันใช้กายภาพในการควบคุม virility virility people actually fall for this crap if you're told something's true oh, why wow. I believe it can't see it's told me I was crazy for seeing demons yeah they tried telling me I was a basket case too wanted to put me on drugs <coughs> they made me better they lied They just wanted to keep me weak docile how did you figure it all out Virgil pulled me out of the nightmare. When the people you're supposed to trust most turn out to be... Uh, now now they want to Oh my god, be bad. I took a stand, fought back. You can't No matter the consequences. So I chose my path and I lived by it. I by all that anger. ปวดแองกลย์ปวดแขนทำลายบอกประมาณว่าฉันไม่ใช่มนุษย์ในวันนี้นี่คือโรงงานที่ใช้ผลิตในไอผลิตกระป๋องโค้กไอเดี่ยวไอเขียวๆอ่ะท,ที่เขากินกันแล้วเป็นปีศาจอ่ะ ซักคูบัสเนี่ย้เกิดตามความเชื่อของเอ่อพวกกรีกปะวะใช่ปะหรือโรมันหมายความว่าปีศาจที่ทำให้มนุษย์หลงไหลโอ้ยอาเเหรอมาถึงก็เล่นเลยเหรอจัดปลายพวกตอนนี้เหมือนก็ว่าจังใช้อุดไม่ได้นะผมสึกว่ให้เดินเฉย this way i think you said you have been here before yes but it was during the experience years ago flying around in spirit form yeah in limbo virgil says it could be an effective intelligence gathering tool but i can't do it at will triggered so. so, okay. <Love> by extreme psychosomatic trauma The nightmares what are the nightmares chat by it's in the past now ต้องตามมันหน่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวหลงไม่ได้ไม่ได้เหมือนว่าเราจะไปหาต้นตอของไอเนี่ยว่ามันมาจากทางไหนเนี่นี่มันออกหลังโรงงานแล้วเปล่าเนี่ยไม่ใช่สิต้องเรียกว่าแหล่งต้นต่อาการผลิตมากกว่า ใหญ่ใหญ่มากไปมาไปในโลกลิมโบแล้วมั้งเพื่อหลบหนีจากฝันร้ายไปที่โลกลิมโบเพื่อหนีจากฝันร้ายเนี่ยนะใช่ งดันเต้งงแดดแล้ว่าที่น่าจะง่ายพอถ้าเกิดในแชมป์หลังของปีศาจไม่ทำให้และฆ่าซากุบัตทิมซะ ว่าถ้าเกิดเราแบบใช้พลังเนี่ยมันทำให้ไอ้พวกเนี้ยรู้ตัวครับว่าเราบุกเข้ามาโอเค it's here ตรงนี้เลยกันแล้วก็ทำการสร้างวงเว่ยขึ้นมาเวลาบูแล้ว All right other side the see you on อะไรวะเฮ้ยโอ้โหมาถึงก็ล่อเลยเหรอจัดไปพวก โอ้โหโอ้โหโรกลิมโบมึงสุดยอดเลยให้ตายเถอะถ้าทางจะได้บูแบบผ่านโหดแล้วรอบนี้แล้วแต้อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่โอ้โอเคแล้วยังไปไหนต่อไปที่ห้องผสมห้องผสมตัวยาสินะครับ โอเคลุยเลยว่าจะไปยังไ,ไงวะเนี่ยดึงโอ้โหโอ้โหทิพหายละโอ้โหไปทางนี้ก็ได้นี่หวะจัดไปอื้ ู้สึกว่ามันจะเป็นทางที่แบบว่าอิสระมากมากเกินไปนะเพราะว่าผมก็ชื่มันไปได้สองทางเ่ยมาเนี่ยเอยจุเฮ้ยระวงฟัง,งั้นรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเดินผิดนี่เราต้องกลับไปจุดเริ่มต้นเลยนะ

แบบหนึ่งเดี๋ยวเก็บซากก่อนรู้สึกว่ามันจะมีทางอะไรปาร,ระหาดิั้นะเนี่ยไปไงวะไม่ใช่แล้วอย่าไปมั่วนะผมตกตายหามาไม่คุ้มฮึบไปอย่างนี้เลยแล้วกัน ออโอเคได้อยู่เอ้ยเปิดแล้วต้องเข้าด้วยนี่วะอ๋อต้องแดดหรือไ่มันแดดได้เอาเลยไงนี่ไงสีแดงกนได้ครับผมเฮลเฮลไนท์ <S <S ใช้พลังของนรกฆ่ามันสินะ นึกแล้วว่ามันต้องเล่นอย่างนี้กูเลยอัพสก,กิลสำหรับมึงโดยเฉพาะเฮ้ยเยเดี๋ยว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 มาไอชี้ยะไรหลบได้งั้นมันตายแล้วเราก็ใช้พลังธรรมดาก็ได้นะผมไม่จำเป็นต้องใช้พลังของมันเรื่อยๆเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบใช้พลังของไอ้นี่พวกคุณน่าจะรู้กันอยู่ ทิพไายครับน้ำมูกไหลน้ำตาจะไหลขอแชร์ใช้พลังของนางฟ้าไม่ได้ผลเลยครับึบนี่ไงล่ะสะเต็บกัดแดดออกไงล่ะ มาอีกแล้วเหรอโอ้โหไอเวนโคตรเกียดไออ้วนเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดียวโอ้โหโอชิหายโขไม่เอามึงไม่ได้หรอวะไม่เอามึงเอามาทำไมไอตัวเล็กเนะี่ยไปเฮ้ยโอ้โหแลก เดี๋ยวๆขอจัดการขอจัดการตัวเล็กก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วโอ้โหตัวอื่นก็ไม่มีนะเว้ยมาทำไมตัวนี้เนี่ยโอ้โหผลวะผลตายตายเฮ้ยไม่ตายหายละไฟลุกเลยมึง เฮ้ยทำไมประหลาดปะเฮ้ยมันเริ่มประหลาดแล้วไปอ๋อใช้ท่าคิวก็ได้นี่หว่ากูใช้ใช้อีทำไมวะเนี่ยโอ้โหใช้อีดีแล้วให้มันล้มดีแล้วโอ้โหแม่งหัวตนาหันเลยเอ้ย ตายไปซะโอเคกว่าจะเปิดให้กูได้เล่นเรื่อยหายไปครึ่งหลอดเลยพระเจ้าโอ้ยเฮ้ย,เ,ยเข้าไงวะหาทางเข้าแป๊บอุย้ยเฮ้ยมันมันขึ้นไม่ได้จริงด้วยมัไมมันขึ้นยังไงวะมันเข้าเราอย่างไรเนี่นยเฮ้ยบอกกูด้วยดิอืมด่วน อ๋อนี่ไงทางขึ้นเยสเคไม่ดูไม่รู้ไม่มาไม่เห็นของอย่างนี้ทำไมเฟรม,รบบลมเลทมันร่วงวะเฮ้ยทำไมมันกระตุกไงเฮ้ยเฟรมเลทครับมันแหลกไปลึกแหลกแหลกไปลึกกว่าเฮ้ย เป็นไรวะหายแล้วอะไรวะอยู่ก็เป็นบ้าปะเนี่ยเดี๋ยวๆขอบออกดูแป๊บน,นึงนะแหลกอะไรแหลกอะไรก็ไม่รู้ะอะต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวๆรู้สึกได้ได้สกิลพอยต์มาผม้อัพอะไรดีวะ คลิปเปอร์หรือไงนี่ดีกว่าทหารจะได้ใช้เยอะละโอเคถ้าทางเฟรมเรทของแมปด่านนี้มันจะทุเรศหน่อยนะผมว่าไปตามทางมาก่อนแล้วกันเพราะท่าทางเฮ้ยเฮ้อะไรเฮ้ยเฮ้ยไม่ เออไม่ไม่พ้นเนี่ย,ไม,ย,ยไม่เลยยิ้มเคยทันเลยแม่งเงยสติลปิดดิลลี่โอ้คอมมอนคอมเบอร์สเดนสปิลูตแม่งด่าคนเดียวนะสติลปิดสติลปิด,ด,ปดพ่องไหนวะโอ้โหทางนั้นไงที่ผลิตเอาไอ้แก้ว พัง,าางไปซะพังไปหมดยังวะหมดยังหมดหมดหมดไหม,หมเฮ้ยผมว่าผมเจอของว่ะเอ้าไม่ใช่เว้ยดึงมาโอ้ยดึงเราไปนี่วมาไม่ดึงลง,งมาเฮ้ยวิญญาณเก็บฟรียรบจังหวะนี้ โอ้โหพาดเจ้าพาดเจ้าเหอะโอ้โหใช้พลังให้ครบอะจัหมาเนี้ยฮ้ยฮึบมันเห็นตรงนั้นมีพลังอะไรสักอย่างวะน่าไปวะไปไงวะหาทางไปก่อนแปบ๊บหนึ่ง ไม่น่าได้ไปทางนี้ก็ได้วะอืมนั่นไงเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอ,อ,อะไรเนี่ยอ๋อจังหวะที่มันใช้ท่านี้แต่ารถยกเลิกได้ด้วยการใช้ชิบหายะ่ะสองตัวพร้อมกันเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยสายสายก็ต้งไฟฟ้าตีนี้ก็น้ำแข็งอะไรของมือนักหนาวะเฮ้ย้ยโอ้ย,อย,อยแดนหลบบหายละโอ้ยไม่ถึงบอกหยุดได้ก็จริงเหรอแม่งหยุดลำบากว่ะ ไฮลาคอมโบไปหนึ่งช็อตสลายไปเลยเดี๋ยวก่อนถ้าทางเห็นของทางไปวะมันจะไปยังไงวะทางนู้นอ้าวบินได้ก็เสร็จดิเดี๋ยวก่อนวิญญาณอาฆาตเดี๋ยวน,นะผมเราจะทำการบินไปหามันนะผมไปไงวะ เริ่มเริ่มรอรอแล้วอยู่ดีไม่ว่าดีจะไปแล้วะไปยังไงวะเฮ้ยอ๋อมันเป็นทางไปต่อของทางนู้นนี่หว่าโถไปตอนแรกก็จบแล้วเดินทำไมมา,มากกว่าไม่รู้เขียนว่าอะไรวะมิกลูมโอเคไป เริ่มพิลึกแล้วเริ่มพิลึกแล้วเริ่มพิลึกแล้วโอ้ห้องโล่งนี้ได้บูแน่นอน จริงเลยเล่นอย่างนี้เนี่ยเอแรงพี่ปั๊มคะแนนจ,จะชัดเลยนะี่ยมาโดนตบเปหน่งทีพลาดเลยกูเฮ้ยดี๋ยวเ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 ียประหลาดประหลา ไม่พลาดหรอกครับม <enough problem. S 1> ึงจบแล้วตายตะอเย็ดเคอ๋อใช้ในการหลบคอมโบได้หลบไปกูไม่หลบอ่ะทำไมอ่ะโอ้ย เอามึงกอนดนี่หรอว่าง่ายดีทีละตัวนะผมอย่าเล่นหลายตัวพร้อมกันนะไม่งั้นตายแน่อึดจังวะเฮ้ยกูตายแล้วถึงเวลาตายแลวไอหนู ถึงเวลาตายแล้วไปไหนล่ะจ้าเฮ้ฟักยูดันเต้โอ้ยสัตว์โอ้ยเงื้อโอ้ยเลือดคุยเออมึงออกมันยิงทันวะเลือดกูหายหวบเลยเจ้า เฮ้ย <L rac ias> ได้ได้คยุยแล้วไม่ได้สั์ทางนี้ไปห้องพลังงานเนี่ยถ้างั้นเดี๋ยวไปทางขวาก่อนเอ้านี่ก็ทางไปงั้นไปตรงแล้วกันอะไรเนี่ย คิดนี่ว่ะไม่มีอะไรนะรปั๊บปั๊บปั๊บเออเขาเรียกว่าต้องย้ำให้ตายนะผม ถึงลอยไปเราก็ลากกลับมาได้นะผมืมที่เก็บแต้มอ๋อทางเดียวกันนี่ว่าเก็บให้หมดนะจ๊ะืมทางมันวงก่วนมากเลยว่ะ เออโอ้ที่ปั๊มคะแนนโอเคเราจะไปช่องที่มันไม่ค่อยโอ้โหเดดเอนเดดเอนจบเลยสาตไปไม่ได้ w h e r e the hell is that mixing room where the hell mixing room นมันคือห้องอะไรน่ห้อง mixing room ฉะนั้นเดี๋ยวคำตอบอยู่ในในที่ที่เราจะไปถึงนะผมมิกซิ่งกรมแล้วผมมันก็เป็นเส้นเลือดเล็กอ,อย่างอ่ะน่าจะแยงขึ้่ดีเลยให้ตายเถอะเฮ้ยคิวดันเต้

ไม่มีเลือดให้กูเลยเหรออยากได้เลือดมากกว่าไม่เป็นไรผมไปต่อแล้วกันโอ้ได้เขี้ยะเฮ้ย มันต้องปัดขึ้นไปอ่ะไม่งั้นเดี๋ยวแม่งแม่งตีเราเรื่อยๆอ่ะอ้าวเทียมตายง่ายจังวะตรงไปมีอะไรไหมไม่มีนะงั้นเราไปทางนี้แล้วกันนะผมฮาร์ได้มันจัดให้เราเลยแหละแม่งคืออะไรไว้เส้นเลือดหรืออะไรเนี่ยน่าหย,ยิ่งหยิ่งที่มนว้าวไม่มีอะไรให้ทำนะผมไอเทมสามารถใช้ได้ใช่ไหม ช้หน่อยโอ้เลือดเต็มใช้ได้เลยว่ะเจ๋ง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 อ่าไม่รอดหรอกจ้าอ่าฮะอ่าฮะถึงแล้วโอ้โหพัดเจ้าอ๋อห้องมันเปิดน้ำกินโอ้โหเฮี้ยแม่ง โคตรเลวร้ายอ่ะโอ้โหเอาน้ำหยอดใส่ปากเลยนะแล้วอะไรอยู่ข้างในวะอะไรอ่ะโอ้โหแล้วเปิดให้กินโอ้โหนี่คนกินเข้าไปนี่แบบพระเจ้า What the shitting hell here in is going on มันคือเฮี้ยอะไรวะเนี่ยเมื่อประสบสำเร็จ มันจะบอกมาเป็นสิ่งที่พวกนั้นกินกันสากุดอยู่ข้างล่างนี้กันเหรอถูกต้องเลยทางนี้เอ้าไอ้เอที่จปิดหมดเลยดเดี๋ยวขอวลาแป๊บน,นึงอ,อะไรวะเฮ้ยโอ้ลืมหลบ อ้ถึงเวลามันแล้วพวกถึงเวลามันแล้วพวกถึงเวลามันแล้วไม่ต้องลงกับพื้นหรอกไอศาสตว์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดไม่ได้ด้วยไอ้น้ำไอ้น้ำกดเนี่ยหลบนะผมวิธีหลบก็หลบง่ายๆนะผมถ้างรต้องใช้พลังของเดมอนในการกำจัดมึงนี่แหละอุ้ยปั่นโอ้ย,อยแรงว่ะ หมดแล้วไม่หมดนะโอ้โมีเฮียอ้วนมาอีกตัวนะโอ้โหสองตัวโอ้บิ๊กแอดโรสโอ้ยสัตว์เอ้ยโอ้ตายง่ายวะ่ะโดนคอมโบไปสองทีงบ้าไปเนี่ย เอาดิว่อาอ้าวเฮ้ยทำไมกูโดนเนี่ยคอมอน่ายเฮ้ยทำไมำไมันไม่ลงปะชิบหายละโอ้ยเกือบ ตายไปซะโอเคเดี๋ยวก่อนนะผมรูม้สึกว่าทำลายทิ้งได้บอ่อยพวกเฮียเนี่ยไม่ไหววะ่ะเห็นแล้วน่าเกลียดเหลือเกินเดี๋ยวน,นะถ้าทางจะมีเลือดให้เราเก็บฟรีว่ะสองพันหนึ่งแล้วครับสกอร์เดี๋ยวเราจะไปอัพเลือดก,กันนะผม ดอนเตย you okay That looks pretty nasty That Nah That was just a big fat joke วุ่นหรอเป่าไอ้วกน,น,นันนก้นไปไปคิวแล้วกูบัตกันเด๋ยวนะมันเป็นที่ไหนวะโอ้บ้าจบพาร์วะครับ สกอร์นะผม s อสนะผมไทม์เอสนะผมคูณ6เช่นกันนะกลายเป็นล้านเลยนะผมตอนนี้คอมผิดไปสามสิบเร์เนะผมเกรดซีนะผมคูณ3กลายเป็นสามล้านสองนะผมไอเทมยูส์นึงอันก็มันลบหนึ่งหมื่นนะผมเกรดเอสนะผมว้าวโ้วติดตามในพาร์ทหน้านะผมว่าเราจะไปเจอซากุบแล้วจัดการได้หรือไม่นะผมขอบคุณรับชมครับบายติดพาร์ตได้คาใจเล่นนยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณพี่ติดตามรับชมและอย่าลืมกด s ั b สไคร b ์กันด้วยนะคะ